ได้ที่โลกของว่าคุณจะกล่าวเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเขาจะพงมาเชิญมาพงมาอยู่พงมาได้มาคนอะไรก็ยังมาคนอะไรมาเลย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 ยาอะไรอย่างนี้อะไรมาเลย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 ยากากากา
วัฒนธรรมการสักบนผิวหนัง การสักลวดลายบนผิวหนัง หรือที่เรียกว่า สักลายหรือสักยันต์ เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทยที่มีช้านาน แต่ทุกวันนี้ลายสักหรือสักยันต์ตามความเชื่อโบราณนั้นได้แปรเปลี่ยนไปจากโบราณอย่างมาก ทั้งมีวิธีการสักและลวดลายภาพที่มีความวิจิตรบรรจงมากขึ้น เรื่องราวของลายสักของคนไทยเป็นสิ่งที่น่าศึกษาและค้นคว้าเรื่องหนึ่ง แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครสนใจใครศึกษามากนัก ทั้งที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมพื้นบ้านอย่างหนึ่ง และนับวันจะสูญหายไป และณบัดนี้ความรู้จะถูกตีแผ่เพื่อสังคมได้รับรู้รับทราบเพื่อเป็นข้อมูลแก่คนรุ่นหลังๆสืบต่อไป
ผมไม่เคยสักยันต์ผมไม่เคยรู้จักคำว่าของขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่า ต้องพิสูจน์อะ หาตำราเก่าๆองค์การบูชาครูมาอ่านบ้างสวดมนต์ผมสวดมนต์เป็นปีๆผมไม่เคยสักเป็น <laughs> ผมเล่นเป็นแต่กีฬากับช่างเชื่อมสักครั้งแรกสัก น้ำมันมั้ง
การสักที่เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อวัตถุประสงค์ของการสัก ผู้ชายบางคนจะสักยันต์ด้วยเหตุผลของเวทมนต์คาถาเพื่อความแข็งแกร่งของจิตใจและความต้องการอยู่ยงคงกระพัน ซึ่งเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นประเพณีนิยมในชุมชนบางกลุ่ม การสักลักษณะนี้จะสักให้เฉพาะชายฉกรรจ์เท่านั้น การสักมีลักษณะที่สอดแทรกด้วยความเชื่อและพิธีกรรมหลายอย่าง เช่น ก่อนทำการสักจะต้องมีการทำพิธีไหว้ครู ในการสักนั้นก็จะประกอบไปด้วยการร่ายเวทมนต์คาถา โดยอาจารย์สักจะถูผิวหนังของผู้มาสักก่อน ขณะสักลายหรือสักยันต์ และหลังจากสักเสร็จแล้ว อาจารย์สักแต่ละคนจะมีรูปแบบของลวดลายเป็นของตัวเอง และผู้ที่ต้องการจะมาสักสามารถเลือกลายที่อาจารย์มีอยู่ได้ตามความต้องการ ส่วนมากจะเป็นสัตว์ในเทพนิยาย และเป็นอักขระขอม และเลขยันต์ อาจจะสักลายทั้ง3ประเภทผสมกัน ดังนั้นลายสักของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน การสักลายในประเทศไทยอาจจะมีมาแต่โบราณ แต่จะมีมาตั้งแต่ในสมัยใดนั้นไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน การสักลายเพื่อให้อยู่ยงคงกระพันนั้น เชื่อว่ามีมานานแล้ว ดังปรากฏในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน และวรรณกรรมอื่นๆ แต่การสักมักมองว่าเป็นเรื่องของนักเลงจึงถูกมองไปในทางลบทำให้ศิลปะบนผิวหนังประเภทนี้เกือบจะสูญหายไปจากสังคมไทย
ยอดนิยมอะแคล้วคลาดเมตตาซะส่วนใหญ่สมัยนี้เพราะสมัยนี้ไม่ต้องไปตีรันฟันแทงอะไรกับใครแล้วไม่ต้องนะ ท่านปู่จะบอกเสมอว่าไม่ว่าให้เราไหว้สัก100 วัดแสนวัด หรือว่าทุกที่เลยแต่ถ้าเราไม่ไหว้พ่อไหว้แม่มันก็ไม่มีความเจริญนะ ข้อที่สองก็ห้ามผิดลูกผิดเมียซึ่งอันนี้มันเป็นหมวดของจริยธรรมและที่สำคัญเลยคือทำอะไรก็อย่าไปเบียดเบียนใครเขา ให้มันถูกต้องทำนองคลองธรรม ข้อปฏิบัติของท่านมีไม่เยอะ แต่มันอยู่ที่สามัญสำนึกของความเป็นคนแล้วว่าเราเป็นคนมีครู เราจะทำอะไรให้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงครูบาอาจารย์เสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูลเราหรือเปล่า
เหตุผลที่การสักยังคงมีอยู่คือ หลายๆคนยังเชื่อว่าการสักทำให้มีโชค แคล้วคลาดปลอดภัย และอยู่ยงคงกระพัน พ้นจากอันตรายต่างๆ รูปแบบของการสักแต่ละชนิดจะมีความขลังที่แตกต่างกัน ลายสักหรือยันต์บางชนิดสามารถช่วยให้ผู้สักให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่ยุ่งยาก ได้สัญลักษณ์บางอย่าง สามารถทำให้ผิวหนังเหนียวได้ฟันไม่เข้า ศัตรูยิงไม่ออก เชื่อว่าการสักจะช่วยให้รอดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายได้ด้วย นอกจากนี้การสักทางไสยศาสตร์ยังเชื่อมโยงกับการระวังอันตรายและความปลอดภัย ทำให้แคล้วคลาดต่ออันตรายต่างๆ ศิลปะพื้นบ้านประเภทนี้อาจจะช่วยกระตุ้นความรู้สึกให้เกิดความศรัทธา ความเชื่อมั่น เกิดความมั่นใจ มันอาจเป็นเครื่องแสดงความจริงต่างๆ วัฒนธรรมสมัยใหม่นั้น เมื่อมองแล้วอาจจะไม่ทำให้ปลอดภัย ส่วนวัฒนธรรมการสักยันต์จึงช่วยให้เกิดความรู้สึกปลอดภัย เป็นทางหนึ่งที่ช่วยให้จิตใจเขามีความมั่นใจมั่นคงมากยิ่งขึ้น การสักยันต์ที่มีลวดลายเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในบรรดาผู้ที่นิยมการสักคือลวดลายที่สักผลทางไสยศาสตร์แบ่งออกเป็นสองชนิดคือเพื่อทางเมตตามหานิยมและเพื่อผลทางคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยมเป็นการสักเพื่อผลทางเมตตามหานิยมมักจะสักเป็นรูปจิ้งจกหรือนกสาลิกาเพื่อเป็นตัวแทนของความมีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป โดยเฉพาะให้เห็นผลทางการเจรจาค้าขายทำให้เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นหรือเป็นสัญลักษณ์แห่งตัวอักขระยันต์เช่นยันดอกบัวยันก้นถุงยันโพกทรัพย์ซึ่งเป็นผลทางด้านการเงิน คงกระพันชาตรีเป็นการสักเพื่อให้แคล้วคลาดจากของมีคม อุบัติเหตุ หรืออันตรายทั้งปวง ลักษณะของลายสักเพื่อผลทางอยู่ยงคงกระพันชาตรีจะนิยมสักลวดลาย ซึ่งเป็นตัวแทนความดุร้าย ความปราดเปรียว ความสง่างาม ความกล้าหาญ ได้แก่ ลายเสือเพ่น หนุมานคุกฝุ่น หงส์ และลายสิงห์ หรือเป็นลายที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันภยันอันตราย เช่น เก้ายอด ยันเกราะเพชร หรือลายยันชนิดต่างๆ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว แต่ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ